ว่าเขามีความสุขมากๆเพราะว่าชีวิตความเป็นติ่งเขาเนี่ยมันสมบูรณ์แบบ complete แล้ว
แต่
แต่อะไรครับพี่
เขาอยากเจอคนคนหนึ่ง
เออใช่
พี่อาร์มอยากเจอใครอะถ้าเป็นพี่อาร์มอะ
โอ้โหสังอามนะ
ระดับ
ตุ๊กกี้สุดารัตน์เหรอพี่
โอ้ยเจอกันทุกวันอยู่แล้วแต่ตัวเขาเจอพี่ตุ๊กกี้นะแต่อยากเจอคนนี้มากกว่า
<laughs> พี่ใหม่เหรอ
พี่ตุ๊กกี้หลายเท่าคือพี่ใหม่
ใหม่ดาวิกา
เออ
ล่าสุดเจอแล้วนี่นะฮะได้บอกว่า
อืม
complete ชีวิตความเป็นติ่งนะสำหรับป๊ายปาย โอริโอ้นะฮะเจ้าตัวนะฮะ ไปเจอมาแล้วคนนี้แต่มีอีกคนที่เจ้าตัวอยากเจอพี่
มีอยู่5 คนอันนี้ไล่คนที่2นะ
ครับ
คนต่อไปคนที่2นะเขาอยากเจอใครถามเลยเชิญค่ะ
ถามครับ
ติ่ง complete วันนี้ก็ติ่ง complete ครับก็ได้ถ่ายรูปกับพี่ใหม่ดาวิกาสวยมากหุ่นดีมาก ก็ผมติดตามพี่ใหม่อยู่นะครับฝากตัวด้วยครับ ไม่เขิน ไม่เขินเลยอยากเจอมาเบลตัวเป็นๆครับ น่ารักมากครับพี่ดูหนูเต้นเต้นได้น่ารักมาก แล้วก็เอวดี แฟนคลับไม่หวงเลยแฟนคลับดีใจ ที่เราชื่นชอบน้องมาเบล ก็ต้องเขินแน่นอนครับผมได้ทำงานได้ปกติเลย ตายอยู่ตรงนั้นแหละครับแล้วจะ ไปงานฟรีได้ครับ
มาเบพิกซี่นี่พี่ได้ยินมานานแล้วนะอันนี้พี่ๆน่าเพิ่งไปเจอมามั้ง
อ๋อ ครับ
พี่ได้ยินมาว่าไปป่านี่เป็นแฟนคลับมากๆแล้วสำคัญคือกดไลค์ทุกรูป save ทุกรูปโอ้เดี๋ยวเอาอย่างนี้กันไปเปลยไปแล้วลองข้างมันแพงไหมอุ๊ย
อ๋อครับ โอ้โห เอ้ย หย่อนเหรอหย่อนเหรอพี่
แค่นี้แล้วกันครับข่าวต่อไปดีกว่า
<laughs> หย่อนไว้ให้คุณผู้ชม
<laughs>